จังหวัดเพชรบูรณ์จัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายศรัณยูมีทองคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนางรุ่งระวีมีทองคำ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ คณะครูนักเรียน และภาคีเครือข่ายเข้าร่วมกิจกรรม ณ โรงเรียนเพชรพิทยาคม อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อแสดงเจตนารมณ์และพลังความร่วมมือจากทุกภาคส่วนภายใต้กรอบแนวคิด Stop Drugs Start Power สร้างพลังไทยหยุดภัยยาเสพติด และนำไปสู่จุดมุ่งหมายเดียวกันคือปัญหายาเสพติดในประเทศไทยดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนไม่ส่งผลกระทบต่อสังคมไทย ตลอดจนเป็นการรณรงค์สร้างการรับรู้และความตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด และแสดงออกถึงความร่วมมือของทุกภาคส่วนอย่างยั่งยืน ซึ่งกิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วยการอ่านสารเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก การร่วมประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด การมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูบุคคล หน่วยงานหรือองค์กรที่มีผลงานดีเด่น ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด และการปล่อยขบวนเดินรณรงค์ กระตุ้นให้ประชาชนตระหนักถึงภัยของยาเสพติด